เดินทางไปจันทบุรี ตราด ทุกคนพร้อม พร้อมนะครับ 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 โอเค พร้อมเดินทาง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
ไปเช่าที่พักมาแล้ว บ้านไร้แผ่นดิน
บ้านไร้แผ่นดินนะครับ
สักหน่อยนะสักหน่อยเอ้ยอย่ามาทำรอรีอาถ้ามีเงิน เธออย่ามัวแทงกันนะจะรักกัน อยากเจอคนจริงใจ เชื่อ เอวมาเอวมาค่ะช่วงนี้ เจอคนจริงใจ
เดี๋ยวของไปอยู่นี่นะ
เปิดฟอเปิดฟอกันหน่อยนะจ๊ะ อาจจะแหวกนอแหวกแนว แต่เชื่อว่าทุกท่านคงรู้ว่าเพลงนี้เพลงอะไร ให้ทายให้ทายเพราะอยู่ในช่วงสากลสากลนครนะ
นะครับ อาหารเย็นนี้ อ้าว มาแล้วครับเอาแล้วครับ ปูตัวใหญ่ๆกุ้งนะครับมาแล้วมาแล้ว ปลานะครับปลานะครับ โอเคครับ
แต่รอคนสอนแกะอยู่นะคะ
โอเคครับ
คนมาสอนแกะเลย
สวัสดีครับวันนี้ ตอนเช้าที่บ้าน ทะเลดาวโฮมสเตย์นะครับทะเลดาวโฮมสเตย์ก็ บรรยากาศยามเช้าก็โอเคเลยนะครับ สดชื่นฮะสดชื่น ตอนนี้เราเดินมาที่บางชัน บ้านไร้แผ่นดิน อันนี้โฮมสเตย์ชื่อว่าทะเลงาม โฮมสเตย์ ทะเลงาม ก็เป็น เล็กๆกระทัดรัด เรามาธนาคารปูเรามาบ้าน ท่าระแนะนะครับท่าระแนะ เป็นวิถีชุมชนนะครับ จังหวัดตราดจังหวัดตราด คุณสุภาพร้อมหรือยังโอเคนะโอเคเราจะล่องเรือประมาณ15 นาทีนะครับ มาแล้วนะเรา ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้าป่าจากนะครับเป็นต้นจากนะก็จะมีลูกจาก ที่เราเคยกินกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ในน้ำนะเนี่ยครับ เพิ่งรู้นะ ครับหลุดจากป่าจากก็เป็นป่าโกงกางนะครับ มหัศจรรย์ลานตะบูน บ้านท่าระแนะ ตำบล หนองคันทรงอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนะครับ มหัศจรรย์ก็คือมีรากไม้ตะบูนนะครับ ที่มีความแข็งแรงมากเลยนะครับ ร้อยเรียงเกี่ยวโยงกัน สวยครับสวยครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ อีกที่นะครับ เรามาตรงนี้เพื่อ มาดูรากไม้นะครับ นี้เรามาอยู่บนเรือ เฟอร์รี่เอ็กเพรส เฟอร์รี่800ไปกลับจริง อันนี้หัวเรือนะครับหัวเรือ อันนี้เรือของบุญศรีนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ500 บาทต่อเที่ยวนะครับไปกลับ 1,000 นะครับ ตอนนี้นั่งเรือ เอ็กซ์เพรส ไปยังเกาะกูดนี่ชั้น2นะครับชั้น2เรากำลังเดินลงไปชั้นล่างครับ ยุพิน ยุพิน เฮียชัย สุภา คืนนี้เรามาพัก ที่โรงแรม เกาะกูดพาราไดซ์บีชอยู่นี่นะครับ หลังเดียว หลังเดียวก็ใกล้ๆล็อบบี้นะครับ ห้องพักก็ดูดีครับ
มาอีกทีนึงเกาะกูดคาบาน่า
ครับ
ที่ผอ.กรันพามาครั้งแรกเลยประทับใจที่สุดมาอีกทีตอนนี้
บรรยากาศ ยังใกล้เคียงเหมือนเดิมนะครับแต่บ้านเปลี่ยนไปนะครับ อาคารนี้เหมือนเดิมอาคารตัวนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ ครั้งแรกที่เราเคยมา ครับวันนี้เรามาพักที่ เมโทรแซนแอนซี รีสอร์ทนะครับ ก็ห้องพักก็เป็นแนว แถวยาวอย่างนี้นะครับ เป็นแถว ยาวๆอย่างนี้มี2แถวนะครับเราก็พักอยู่ใกล้ๆชายหาดนะครับ นางพญาจังหวัดจันทบุรี เห็นไหมครับสวยไหมครับพระอาทิตย์กำลังสวยเลยเอาหมุนไปดูพระอาทิตย์สักหน่อยนะครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ โอ้ ดูรอบๆซะหน่อยนะครับเป็นทิวทัศน์ เจ้าหลาวครับสุภาครั
วันนี้ท้องฟ้ามันมีเมฆฝนนะ
บ ว่ามีเมฆฝน
เลยไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเลยมา
งั้นก็ดูวิวโดยรอบแล้วกันนะครับนี่
นะก็สวยนะคะ
เราเรียกหาดเจ้าหลาวนะครับแถวนี้ หาดเจ้าหลาว สวยครับ เห็นทางแยกข้างหน้านะครับ ทางแยกข้างหน้า วัดอยู่นี่นะครับวัดอยู่นี่ สังเกตได้มีเซเว่นอยู่หน้าปากทางนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปข้างในเลย เข้าไปข้างในเลยวัดอยู่ข้างในนะครับ เรามา วัดโสธร วรวิหารนะ นี่กำลังจะไปนมัสการ หลวงพ่อ เป็นวัดใหญ่มากเลย